โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่เดวไปไม่ทันอ่ะพี่จารุง เขาเล่นกันแล้วอ่ะ
ไม่มีคู่หรอปะอ๋อมี
มือตี
แล้วเพื่อนเราก็ตายหมดแล้วอ่ะ
มือถึงเวลาเรายำโกรธ
พี่จะลุงเพื่อนตายหมดแล้ว
งัดอยู่
เจอยัยเนี่ย
แก๊งชายมาลอง
เลยนะขอ
แหละ
เดี๋ยวหนูกลับไปเอารถให้
ต้องบนนะ ออกเลย เออคนชุบหน่อยพี่คิดแยกกันแยกกันอยู่ใต้ เดี๋ยวหนูไป
ผมเคยเป็นซึมเศร้าครับแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้มาดูมีตั้งแต่ที่ผมดูมารู้สึกยิ้มขึ้นเยอะครับดูมีแล้วไม่เครียดครับขอให้มีอยู่เป็นความสุขให้ผมตลอดไป ว้าขอบคุณนะ ไอ้เต้า ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ต้องเป่ามีผู้ชายมาลองงัดต่อ
ไม่นะ
สนับสนุนโซฟาได้นะคะ
ไปหนักแป๊บหนึ่ง
โอเคน้อง
โอเค เอออยู่ไหนเนี่ยอยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดาว
มัวแต่ไปทำอะไรมา
ชุบเลยคิดดู
อะไรไม่ได้ทำอะไร
ทำไมไม่ไปร้าน
น้องเดวไปร้านมาแล้วน้องเดวไปยืนรอเป็นโทษนานน่ะ
นั่งอยู่บนรถนะเมื่อกี้มันขับมาไม่ทัน
ก็ใช่ก็พอน้องเดวไปรอนานปุ๊บพี่ พี่อะไรนะพี่จะลุงมาแล้วก็บอกว่าให้เดวไปร้านอื่นเลยแล้วเดวก็เลยขับรถไปแล้วระหว่างทางร้านมันก็ขึ้น ทั้งทางที่เร็วรอร้าน
เดวไปรอร้านไหน
นานแล้ว
เอาเราไม่ได้ร้านหญิงอะ
ร้านหญิงไม่เล่น ร้านหญิงไม่มีคน
อ๋อคือใช่ไหม
ใช่ แต่มีคนมาลองนะ
ศพตรงนี้หน่อย
มีด
ถี พี่ทองโบ
ตัดไหน
ว่าไงครับว่าไง
นี่พี่สาวหนูค่ะชื่อปุ๊กลิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ขอไปพี่คิด
คอมโบครับ
คอมโบเหรอคะ
ครับผม
ทำไมน่ารักจัง
ใครขัดข้างล่างเราขึ้นมาได้อ่ะ
หนู
เลิศอ่ะ
แต่ยูเก่งมากยูชุบเก่งมาก
ล้อเล่นจ้า
บอกยังไม่หมดเขาบอกยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
แต่เขาก็น่ารักจริงนะพี่
ได้งั้นให้เขาทับทับตายไหม
น่ารักจังเลย
เขาหมดยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาเขาขอพูดมาแล้วเขาบอกว่ายังไม่หมดอ่ะ
ดูสิ
หมดยังสรุปคิดตั้นตีตายไม่ใช่หรอ
แกแกจะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ไปได้ไหม
ยังอ่ะมึง
ก็บอกลา
เขามีห้า
โอ้ บอกลาอีกแล้วบอกรักไม่ได้เหรอ
ตรงนี้เป็นไรอ่ะ
ตรงไหนคิดตั้น
เปลี่ยนจากบอกลาเป็นบอกชอบก็ได้ วิแกใส่ชุดแก๊งเหรอ ฮ่า แกอยู่แก๊งอะไรอ่ะ แลบลิง
แล้วนะครับ
เอ้ยลา ลาเพลง อะไรวะ
นี่ดีไอ้นี่
พี่วันนี้มันอ่านว่าอะไร
อะไรนะ
แก๊งเขาอ่านว่าอะไร
Star Express
เกี่ยวเผื่อพลาด
มันอ่านอ่าน อ่านว่า Star Express
ไปไหม ไปไหมเร็ว
แป๊บนึง
ไปไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านให้หน่อย
พี่เชียวอยู่ปะ
แลบ
จากเรื่องคืน
ที่ที่จริง
วาโล ห้ากับ เอส เอ็ม ดี เปล่า
เป็นหมอ
อันนี้เลย
หืม
เป็นหมอครับ
เออ
เฮ้ย
กูแอบลิง
ขับรถไปไหนกันทัน
L A N G
แล้วอยู่ขับรถตามไป
L A ลัง ลัง รับลัง
ทำไมตี้เรามันโหดจังวะคิด
แลบ
ไอ้ยอด
L A P แลบแลบ แลบ
รับหลังครับ
รับหลัง
ใช่ใช่ใช่
ชื่อแก๊งพี่เหรอ
ใช่ครับผม
พี่รับหลังหนู
แค่ชื่อครับแค่ชื่อ
กีด้านล่างสวยมาก
อ๋อ คนเมื่อวานเป็นเพื่อนพี่ หนูจำได้ ที่พี่ไปส่งของ
ถูกครับ
เค โอเคค่ะ
เรียกมาถ่ายรูปหน่อย
ให้ดูแล้วเหรอ
ของอยู่นะ
ให้ดูแล้วครับ
ให้ดูแก๊ง
ของใหญ่
ใช่
มาถ่ายรูปเร็ว
ของใหญ่วะ
ปกปิดไปก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ใหญ่วะ
ใช่ไหม
โอเค
ใช่ใช่
ก็จริงค่ะ
นี่มันเป็นไรไม่รู้มันชอบเบิ้ลหน่อยเงินบางทีให้เบิ้ลไปของก็ให้เบิ้ลไป
บอกหนูดีกว่า
มาเขาไอ้ดอก
บอกแล้ว
เอาบอกหนูดีกว่าบอกหนูไงว่าแก๊งอะไร
อ๋อ
เผื่อหนูรู้จัก
airdrop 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 airdrop
ไม่รู้จักหรอกครับ
ยี่สิบ
เดี๋ยวน้องเดวเด้า airdrop ก่อนนะ พี่จะรอไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอจนจบนี่นะ
โอเค ไหนกำลังใจกำลังใจกำลังใจ
อันเขียวถ่ายรูปหน่อย
กำลังใจหนูแล้วค่ะฮะ
มิเกลเข้ามาเร็วถ่ายรูปเข้ามายัง
โอ้โห บ้านกูไม่มาเลยเดี๋ยวนี้
โอเค สู้สู้
ให้เลย
พูดสิว่าสู้สู้
สู้สู้
โอเค
ยังไงอยู่